สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับ เราตื่นกันตีสามครึ่งนี่ก็ตีสี่ได้เวลาที่เราจะออกไปที่สนาม ที่จุดสตาร์ทของ งานนะครับ นี่เราก็ถึงในงานแล้วนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ
ครับแล้วก็ผ่านจุดคัดกรองตามที่เราได้วางมาตรฐานเอาไว้นะครับนักกีฬาเข้ามาก็จะเห็นนะครับว่าเส้นสตาร์ทอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะ warm อยู่ตรงนี้แต่ไม่ใช่นะครับตอนนี้เราจะมีการจัดเตรียมเรื่องของการคัดกรองนักกีฬารวมทั้งเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยด้วยการมีจุดคัดกรองอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาเมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับเห็นทางด้านขวาจะมีเต็นท์นะครับแล้วก็จะมีถุง
นี่ครับนักกีฬาก็เดินหลั่งไหลเข้ามาครับผม
เพราะฉะนั้นต้องผ่านจุดคัดกรองแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยจะพานักกีฬาทุกท่านเข้าไปตามเต็นท์ต่างๆแล้วเมื่อออกมาเราก็จะมาเป็นตามสายนะครับจะต้องเดินผ่านสนามฟุตบอล
นี่ ดูชุดเราครับ
จะอยู่ข้างในนะครับจะมีจุดคัดกรองอยู่ด้านในอีกครั้งนะครับจะมีบล็อกแล้วก็มีเต็นท์ต่างๆสำหรับนักกีฬาที่นั่งและยืนอยู่ในนั้น
นี่ครับผม วิ่งน้อยๆซอยเยอะๆ แก๊งวิ่งขยุ่มหลังคาครับ
ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ สามสิบนาทีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ
ไปถ่ายรูปถ่ายรูปก็กลับไป ได้เวลา
นี่คือในช่วงก่อนไปปล่อยตัวนะครับแต่ว่าเราประมาณสักสิบนาทีที่เราจะนำนักกีฬาออกมา
เออ มือถือดิ
จุดสตาร์ทจะไม่อยู่ตรง
ต้องเข้าไปที่จุดคัดกรองก่อนนะครับแล้วก็
นักวิ่งไม่ว่าจะเป็นสิบกิโลเมตรหรือระยะฟารันห้าจุดแปดรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ
พอผ่านเข้าจุดคัดกรองไปนะครับ เราก็จะวิ่งเดินเดินเดินอ้อมไปด้านนู้นนะเข้าด้านในแล้วเพื่อไปจุดสตาร์ทนะครับ นี่ใช่ไหม ขอบคุณครับ นี่นะท่านผู้ชมก็มีจุดคัดกรองให้ที่เป็นหน้ากากอะไรจากคุณหมอนะครับ นี่ฮะ โอเค ตอนนี้ก็นี่ฮะถ้าคนที่ลืมนะครับแล้วก็มีแผ่นให้นะครับ ก็เป็นการรักษาระยะห่างนะครับในโควิด
โอ้ยเดี๋ยวระดับอีลิทเลย นี่ระดับอีลิทเลย ไปไปเข้าน้ำเดี๋ยวพาเอ๋เข้า ไปดิไปเลย วนเพียบเลย หายแล้ว
ไม่หายหรอกรอบนี้มันแน่นเนี่ยเอาของดีให้แล้วปกติให้ของกระจอกให้
พี่สองมีเขาไม่เห็นจะหายเลย เฮียมีมึงอ่ะ
นี่ก็เป็นรางวัลไป ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าแถวนะครับ เพราะว่า ดูฮะของผมเป็นบล็อก A นะครับ บล็อก A อยู่ตรงนี้นะฮะใกล้ๆนี่นะครับ นี่ฮะ บล็อก B เหรอ นี่ครับ ฝนเริ่มตกหนักแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนตกหนัก นะครับเซต A เซต A นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงามมากครับ นี่ A บล็อก C นะครับนี่บล็อก B กับบล็อก C นี่ฮะ กำลังจะเข้าแถวครับ ไปครับ เปียกเปียกเปียก ครับท่านผู้ชม
นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านไปคว้า อ่านในระยะมินิมาราธอนนะครับสิบกิโลเมตร
โทรศัพท์จะเปียกไหมเนี่ย
แม่วันนี้น่า
โหชั่วโมงสิบสี่ท่านผู้ชมมาละ หนึ่งชั่วโมงสิบสี่
เอ๊ะเราจะล้มแชมป์ด้วยการ
นั่นเนี่ย หนึ่งชั่วโมงสิบสี่นั่งรถเครื่อง
วิ่งเตะตัดขาได้ไหมฮะล้มแชมป์
เดี๋ยวมีเครื่องร้อน
ครับอ๋อ ไปครับท่านผู้ชม
อ่าเราจะ
ก็ได้เวลาใกล้แล้ว
ครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ขึ้นมันไปที่ถนนใหญ่ครับเพื่อไปตั้ง
ด้วยวงดุริยางค์นะครับและนักกีฬาที่รวมทั้งรถ
ไปตั้งจุดสตาร์ทอีกทีนะครับผม
A
ฮะ
B C และ D
ก็ยังไม่ได้วิ่งนะครับตอนนี้เราเคลื่อนขบวนเพื่อมาจัดแถว
อีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับเราจะทำการเปิดตัว
รอสตาร์ทนะครับ ไปครับท่านผู้ชม นี่เราก็ผู้ร่วมอุดมการณ์เรา นี่ร่วมอุดมการณ์เราครับ เอา
แค่นี้ เป็นหวัดไม่พอ
สตาร์ทเหรอยังนี่ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับเพราะว่าไปตั้งแถวข้างนอกนะครับเหมือนครั้งปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้แบบมาด้วยความชุ่มฉ่ำครับ
แค่เดินแค่เดินมาจุดปล่อยตัวกูก็เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับใน
หนาวครับ
ครั้งนี้มาทันเวลาครับ ครั้งก่อน
ยอมมาสายครับ
ครั้งก่อนไม่ต้องมาปิดงาน
เดินมาจุดปล่อยตัวกูก็เหนื่อยแล้วอ่ะบอกตรงเลย
อีพวกกูอยู่ไหนวะไม่ รับรับชุดเลย
เมืองด้วย
โอ้
เสื้อใหม่ก็ต้องฝนตกเนี่ย
เออแม่งเสื้อใหม่แม่งชุ่มฉ่ำมันดี
ไหน
แต่ดูไม่รู้เลยนะ รอยพับหายหมดเลย
จงสลิด ดัง วังไว้หาฤทัย จุดจากไว้ใจ เสียงหลบด้วย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ลงมาเจร
ทรงพระเจริ
ญ
ญ เอาเลยครับเรียนเชิญท่านประธานครับเหลือหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยตัวอย่างตรงเวลา นะครับขณะนี้เวลาตีสี่ห้าสิบเก้านาทีนะครับนักวิ่งทุกท่านพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อย ชูสองมือสูงครับชูสองมือสูง ชูทั้งสองมือเลยครับโอเค เอาครับขอให้ทุกท่านวิ่งอย่างมีความสุขนะครับ
ผมไม่รีบผมไม่รีบครับไปก่อนครับ
นอนน้อยครับผม
ไปเลยครับผมไม่รีบครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เบื้องต้นครับ ฝากติดตาม Sneakout Rider ด้วยนะครับ ครับ
ผมอาจจะเปลี่ยนไป แต่ในใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราวิ่งเป็นรายการเดียวแล้วเราไม่เคยเจอท่านอีกเลยปล่อยเราไปคนเดียวเราไม่มีเสื้อทีมเลยครับเลย
ไร อ้อยแห้งเฉา
ใช่ไหมครับทีมนี้อ่าใช่ครับอ่าผมจำได้
น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยครับท่านผู้ชม
สุดยอดมากครับ อาถ่ายไว้เลยครับถ่ายไว้ครับนี่เป็นคณะครูนะครับจากโรงเรียนวัดเกาะเป็นตองนะครับ ยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับแวะรับน้ำก่อนนะครับ
ไปกินน้ำอ้อยกันนะผู้ชม น้ำอ้อยครับน้ำอ้อยเย้ คนละสองขวดสองขวดครับ ไปครับไปต่อครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ หกโมง สิบกว่านะฮะ เนี่ย
โลนึงครับ
เหลืออีกสิบโล
ผมจะนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วครับผม
เหลืออีกสิบโลครับท่านผู้ชม
ฮะสิบโลอ่ะ
ใช่ เนี่ย เราก็วิ่งกันยังไม่หยุดเลยครับ ไม่หยุดพูดเลยฮะ ยังไม่หยุดพูดนะครับ
สามตัวที่มาพูด
วิ่งมาจากหลายที่หลายแห่งนะครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจมาวิ่ง เอาเช้านี้ฝนตกครับ เปียกตั้งแต่ออกสตาร์ท สนุกสนานชุ่มฉ่ำกันดีครับ เป็นโอกาส เป็นเวลาที่เหมาะเหมือนกัน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโลแล้วครับ ให้รอเพื่อนครับเพื่อนจะฉีดสเปรย์ครับท่านผู้ชม ดูน้ำครับ นี่
ไข่แดงอะไรครับเนี่ย
ครับ ไข่แดงแดงนี่ยอดยี่สิบสามโลภครับท่านผู้ชม ทำดิบแล้ว สุดนะครับคุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เท่าไหร่ครับหกสิบ เก้า หกสิบเก้า โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม ดูฮะ หกสิบเก้ายังฟิตป๋อเลยครับ ดูฮะ นี่นะครับ หกสิบเก้าครับท่านผู้ชม ที่ผมกำลังวิ่งตามนี่ฮะ คุณอานะนี่นะครับหกสิบเก้าวิ่งแข็งแรงกว่านะครับ โหสุดยอดมากแล้วเรามาดูนี่ครับ อันนี้สามเก้า
สามเก้าล้มสามเก้าล้ม
โอ้
สามเก้าล้มโจเลยตามพี่โจไปเร็ว
อายุค่อนข้างนะครับ นี่นะครับคือ เขาเรียกว่า ผลการซ้อมนะครับทุกอย่างต้องมีการซ้อมนี่ฮะ
ตัวเองซ้อมกว่า
ไม่ซ้อมครับ
เร็ว
ไปครับ สนุกสนานไปครับ ตอนนี้หกโมงฮะจะครึ่ง
พี่บอกวิ่งเถอะพี่
หกโมงจะครึ่งแล้ว
มึงมาตามพี่เขามึงจะได้เป็นไร
วิ่งเถอะพี่ไป เดี๋ยวน้องเดิน แตงโมรออยู่แล้วนะ เพื่อเบียร์ครับไปครับ นี่ไม่ได้เห็นแก่กินนะครับ เห็นแก่เบียร์ครับ ไปครับไปครับ
เบียร์วุ้น เพื่อนผมครับเอาไปเลย
เพื่อนใครครับ
เอาไปครับ
เอาไปเลย
ไม่มีประโยชน์แล้วยังมีภาระอีกครับ
โย ดูสิ ดูวิว ดูบรรยากาศดีครับผู้ชม บรรยากาศสวยมากครับ เย้ เย้ โห หาที่ไหนไม่ไกล อากาศดี ไปครับ นะครับนี่คือนักวิ่ง ที่ติดอันดับอยู่นะครับตอนนี้ครับ ติดอันดับอยู่นะครับวิ่งเข้ามาแล้ว นี่อันดับติด เออ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ ไปดูเวลาก่อน ตอนนี้เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมงหกนาทีท่านผู้ชม ฝนตกครับ ฝนตกหนักเลยเจ็ดโมงหกนาทีท่านผู้ชม เฮีย แล้วก็วิ่งกันไปพยาบาลอยู่ข้างหน้าก็ เนี่ย สนุกครับ โอ้ ตกหนักแล้วตอนนี้ดูฟ้าครับ โอ้ข้างหลังมืดตึ๊บ มืดมากครับ ฝนตกหนักเลยครับเฮ้ สู้ๆครับ ตกหนักมาก ตอนนี้ เสื้อก็แบบเปียกด้วยเหงื่อแล้วมาเจอนี่อีก โอ้ ไปกันต่อครับเหลือแค่อีก ประมาณ สี่โล ก็จะถึงเส้นชัยครับ เจ็ดโมง ห้าห้าหกนาทีผู้ชม ไม่ถึงจุดที่ให้นะน้ำมนต์ของหลวงพ่อนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ เฮ้ซุ้มทองหยอดครับ นี่นึกว่าไข่ต้มไม่ใช่นี่คือทองหยอดนะครับท่านผู้ชม เราก็หยิบมาสองอัน เติมพลัง สี่กิโลไป ไป นะจุดไฮไลท์นะครับที่หลวงพ่อให้น้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเรานะครับ ก็ชุ่มฉ่ำไปกันวันนี้ ชุ่มฉ่ำทั้งฝนชุ่มฉ่ำทั้งน้ำมนต์นะครับแล้วก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยเหงื่อด้วยนะครับ ผมวิ่งเกาะตามพี่เข้ามานะครับ นี่คือ sweeper ของสิบกิโลนะครับ นี่คือ sweeper ของสิบโลครับหน้าตาแต่ละท่านครับดูฮะ หล่อล่ำทุกคนเลยครับหล่อล่ำทุกคนเลยครับ เออ เออ ร่างกายแข็งแรงครับทุกคน โอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชม สุดยอดครับ สุดยอดครับ
อ้าวด้านหลังไหวไหมครับยกมือหน่อยด้านหลังไหวไม่ไหว
ครับ
ยังไหวยังไหวยังไหวได้โอ้
ครับ
ไอที่เดินผมรู้ว่าชอบบรรยากาศดีๆใช่ไหมเดินชมบรรยากาศก่อนอีกนิดเดียวครับหนึ่งกิโลเมตรสุดท้าย
นี่ โอ้
เข้าสู่เส้นชัยแล้วนะครับหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับเข้าสู่เส้นชัย
เฮ้กิโลเดียวครับท่านผู้ชม ถึงแล้วถึงแล้ว เซอร์
รับน้ำอ้อยหวานๆได้เลยนะครับ
อีกประมาณ ไม่เกินสิบนาทีถึง
นะครับเพื่อพลังงาน
ไป
อีกนิดเดียว
ไปครับ สามร้อยเมตร โก้
ตอนนี้
ค่ะตอนนี้สิบนาทีนะคะเราถึงเส้นของสิบกิโลค่ะ
อำเภอจอมบึงนะเขานี้ เขา
เย้
โรงพยาบาลไว้รักษาคนอยู่ที่ตำบลจอมบึง ครับผม
เย้ รับเหรียญไปรับเหรียญแก้วอ่ะยังไม่มาแก้วอ่ะยังไม่มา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  ครับเดี๋ยวปิดแมสเข้าไปรับเหรียญครับคุณผู้ชม ถึงแล้ว ถือหน่อย ถ่ายด้วย ใส่แมสก่อน
หลังจากรับเครื่องดื่มตัวแรกจากโพคารีของเราแล้วนะครับสปอนเซอร์ของเราแล้วก็รบกวนปิดผ้าปิดปากนะครับปิดแมสให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะเข้าสู่บริเวณรับเหรียญนะครับ
ครับ ฮะ เดี๋ยวค่อยกิน ขอบคุณครับ ครับ ยี่สิบเอ็ดอยู่นี่ ยี่สิบเอ็ดครับ เอายี่สิบเอ็ดครับเข้าเส้นชัยครับ เสร็จแล้ว สองชั่วโมงครึ่ง รับเสื้อด้วยครับ เนี่ย นี่ แล้วก็มาทีมโหดวิ่งนะครับ หมายเลขนี้นะครับ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
ยินดีด้วยนะครับ
นี่ อยู่ในเล้ง
ยินดีด้วยนะครับผม
นี่ครับ
ตอน
โอ้ว้าว โอ้ ก็เวลาดีอยู่นะครับใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วไปรับ เสื้อ finisher นี่ครับเราอยู่เต็นท์นี้นะครับ หมายเลขสองหนึ่งสามไอ้ห้าหนึ่งสามนะฮะ
ขอโทษนะคะ
ครับ
เบอร์ L
L กับ M
M M
ไปรับเสื้อกันหายใจไม่ออกครับท่านผู้ชม เจอแมสเปียกหายใจไม่ออก เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่งยังไม่มาครับงานไม่ถึงครับ
โอ้โห
น่าน่าจะสามกว่าครับ เพราะว่า ตอนที่ผมเข้ามาเขายังยังไม่เห็นเลยฮะอยู่เนินซึมอยู่ฮะ เยี่ยมมากเลยวันนี้ก็ตอนนี้เจ็ดตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ได้เวลาดีแล้ว
สี่นาทีสำหรับการลุ้นโควต้าไปจอมบึงมาราธอนนะครับ
ได้เวลายืดครับ อ๋อ ตึงมากครับตึง
ใช่ครับ
หาตึงเลย
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับไปรู้เอานะยินดีด้วยครับ
ตึงเปี้ย
ใช่ อ๋อ ทุกคนมีสิทธิ์นะ ยินดีด้วยนะครับ
โอ้ตึง เดี๋ยวต้องไปรับถ้วยรางวัลอีกนะครับท่านผู้ชม
ถ้วยถ้วยครับเรียกว่าอะไรอยู่นู่นครับ
ดูนะถ้วยฮะถ้วยข้าวครับ
มีข้าวทั้งถ้วยมันไก่
เออข้าวมันไก่
ถ้วยหมูแดงครับผม ยินดีด้วยนะครับ
นี่ท่านผู้ชม ผมมีไอ้นี่ท่านผู้ชม เรามีไข่มา โอ้โห ตูนเยอะกว่ากูอีก
บอกว่ามีเด็ก
ไป ไปหาอะไรกิน เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ รอมันกว่าจะมา ไปหาอะไรกินก่อนครับท่านผู้ชม ไปครับ นี่ครับมีข้าวผัดกับ อันนี้ผัดกุนเชียง เอาเอาผัดหมี่เดียวครับ
เอาฝั่งนี้ได้เลยฝั่งนี้ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชม ข้าวผัดหมี่วันนี้ข้าวผัดกุนเชียงครับ มีให้เลือกฮะหลากหลายนะครับก็สะดวก ก็ง่ายดีนะครับ นี่ฮะเขาก็จะทำเป็นชุดๆว่ามีอะไรบ้างนี้นะครับ ก็มีหลายชุดให้เลือกครับเราก็ต้องเดินเอานะครับว่าจะเอาเลือกเอาแบบไหนนะครับ นี่ฮะ นี่เอาเป็นกะเพราไก่สับนะครับข้าวต้มมัดกล้วยหอมน้ำเปล่าส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะฮะข้าวต้มมัดกล้วยหอมเครื่องดื่มน้ำเปล่าเหมือนกันครับแต่แตกต่างกันคงที่ข้าวผัดกุนเชียง ผัดหมี่โบราณอะไรแค่ตรงนี้ฮะ แถวแรกนะที่แตกต่างแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นกระเพาะปลาอะไรแค่นั้นเอง พอเพื่อนเรายังไม่มาแล้วเราก็มีเวลาที่จะ ไปหาอะไรกินแล้วก็รอเพื่อนกันก่อนเพราะเพื่อนอีกคนนึงเขาบอกว่าซ้อมเยอะ
ซ้อมเป็นร้อยโล
ซ้อมเป็นร้อยโล เอาละฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ ก็ หลั่งไหลกันนะเข้ามาแล้วนะครับ ตกตั้งแต่ตั้งแต่เข้าเส้นชัยครับ พอเข้าเส้นชัยมาก็ตกหนักเลย แล้วก็ เนี่ยตอนนี้ก็ยังตกหนักครับเนี่ยฮะดูครับผู้ชม ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่มาครับรอเพื่อนอีกคนหนึ่งตกหนักมากครับผู้ชม หาละ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับพี่เต้าครับ โอ้ ตอนนี้เราก็วิ่งเสร็จแล้วจะกลับบ้านกลับห้องไปอาบน้ำครับตอนนี้หนาวมากครับผู้ชม หนาวมากไปครับ ไปไง
แล้วก็ไปไหนต่อป๋า
ไปเที่ยวก่อนไปไหว้พระกันก่อนไปไหว้พระก่อน
แล้วไหว้พระเสร็จแล้วก็ไป
กินข้าว
ไม่ไม่เราเราเราจะออกที่พักอะไรสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดครึ่งนะ
กลับบ้าน โอเคแล้วเจอกันครับ